ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่เกม Roblox กันอีกครั้งหนึ่งและภายในคลิปวิดีโอนี้เรามาอยู่กันในเซิร์ฟที่เกี่ยวกับการดันก้อนหินคุณผู้ชม เริ่มต้นมาเนี่ยเราเป็นแค่ไอ้ก้างที่ถือกระบอกเหล็กอะไรสักอย่าง <laughs> ที่แขนข้างขวานะครับภารกิจของเราคือการดันก้อนหินก้อนนี้ขึ้นไปยัน บริเวณบนยอดสุดใช่ไหม โอ้ยแรงของเรานะครับจะมีอยู่ที่500ข้างบนตอนนี้เราดันก้อนหินขึ้นได้แค่นิดเดียวเองอะลองดันใหม่อีกสักรอบนึง ดันขึ้นไปอึ๊บต้องคลิกช่วยปะ โอ้ยยังไม่ถึงครึ่งทางเลย <laughs> เราคงจะต้องออกกำลังกายก่อนนะครับ คือการคลิกที่หน้าจอจะเป็นการออกกำลังกายคุณผู้ชมดูตัวละครพี่แพรดิผอมแห้งแรงน้อยมากๆอ่ะ
นี่เขาเรียกว่าหุ่นนางแบบอย่า
ทางด้านขวาของหน้าจอนะครับมีให้กดคลิกอัตโนมัติด้วยคุณผู้ชมก็เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปคลิกเองแต่อาจจะช้าหน่อยเราต้องฝึกฝนร่างกายนะครับเพื่อที่จะดันไอ้เจ้าก้อนหินก้อนนี้ให้ขึ้นไป ยังจุดสูงสุดด้านบนนี้น่าจะเป็นเหมือนประตูอะไรสักอย่าง
คุณเคยดูการ์ตูนเรื่องนั้นไหมไอ้ที่ว่ามันเป็นแมงจุจิอะแมงจุจิดันขี้อะขึ้นไปอะ
จำลองการเป็นแมงกุจิดันขี้คุณผู้ชม
ไอตัวหนอนเหลืองๆอะทุกคนเคยดูไหม
มา รอบนี้นะครับพลังกล้ามของเราอยู่ที่600แล้วเดี๋ยวเราลองดันอีกสักรอบนึง ดูซิว่ารอบอืดอีกนิดนึง <laughs> อยู่ห่างจากจุดเดิมนิดเดียวเองอะลองใหม่นะครับดันขึ้นไปดันขึ้นไป <laughs> คุณ ช่วยกันดันโอ้โห คุณอยู่แค่ตรงนั้นเองอะดูดิ
เฮ้ย อ๋อ
<laughs> ดันไม่ไปนะครับตรงนี้มีของขวัญให้รับได้ด้วยเอ้ยตอนนี้ค่ากล้ามของเราเนี่ยเพิ่มมาเป็นพันแล้วนะครับหลังจากการรับของขวัญ ดันขึ้นไปใหม่อีกรอบนึง อีกนิดนึงปล่อยหรือเปล่า
โอ้โห
โอ้โหดันขึ้นนี่ขนาดกล้ามเป็นพันแล้วนะ อาจจะต้องคลิกเพิ่มรัวๆ ขอให้คลิกเพิ่มรัวๆเพื่อเพิ่มความเร็วนะครับเฮ้ยรอบนี้มาไกลรอบนี้มาไกล
แต่คุณก็ยังไม่ได้ถึงครึ่งทางมาเลยนะ
ยังไปไม่ถึงครึ่งเลยบริเวณด้านหลังเนี่ยมีสัตว์เลี้ยงให้เราสามารถสุ่มได้ด้วยนะครับโดยใช้เป็นค่าเหรียญทองตอนนี้ผมมีอยู่73น่าจะสุ่มเจ้าตัวไข่ฟอง50นี้ได้ อ่ะจัดมาฟองหนึ่ง เฮ้ยได้ตัวอะไรมา หมู บวกคูณพลังกล้ามเนื้อนะครับ 3.30 โอเค ใส่มาก่อน ตอนนี้การยกน้ำหนัก1ครั้งของเราบวกเพิ่มทีละ6แล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวขอสัตว์เลี้ยงอีกสักฟองหนึ่งคุณผู้ชมเพราะว่ามันจะได้ทำให้เราฟาร์มกล้ามเนื้อได้เร็วๆได้หมูตัวเดิมเลยเราสามารถใส่สัตว์เลี้ยงได้3ตัวใช่ไหมก็ใส่ไปเลยนะครับตอนนี้นะครับคลิก1ครั้งบวกเพิ่มมาทีละ13โอเคเราฟาร์มไปก่อนเราสามารถกด auto ดันก้อนหินได้ด้วยนะ นี่มันก็จะเป็นการดันก้อนหินให้เราได้อัตโนมัติ แล้วก็ช่วยคลิกนิดนึงเป็นการเพิ่มความเร็วในการดันนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่หรอก <laughs> ไปได้ไม่ถึงครึ่งทาง
1 hour later.
หลังจากฟาร์มกล้ามเนื้อมาสักพักใหญ่ๆนะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยพลังกล้ามเนื้อของผมเนี่ยมีเกือบจะ 10,000 แล้วนะ แล้วก็ถ้วยรางวัลเนี่ยเกือบจะ300นะครับ เราสามารถสุ่มเจ้าไข่ปีศาจราคา250ถ้วยรางวัลได้ ไปจัดมาเลย1ฟองคุณผู้ชม อะไรเนี่ยเต่า โอ้โห ตัวต่ำสุดเลยหรือเปล่า อ่ะลองใส่ดูนะครับ แล้วก็ผมได้เจ้าตัวมังกรน้ำแข็งมาด้วยตัวนี้เขาแจกฟรีนะ ส่วนเจ้าเต่านะครับ คูณอยู่ที่4เท่านั้นเอง อะไรทำไมคูณน้อยจังเลยอ่ะ เดี๋ยวเราลองดันดูนะครับ ไป เราต้องคลิกช่วยด้วยนะ เพื่อเพิ่มความเร็ว 16% 20% แล้วนะครับ ไหวหรือเปล่า เฮ้ยเจอคุณดันอยู่ข้างหน้าด้วย
อุ้ยพี่แพรเกือบได้50%แล้วว่ะ
ไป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  50% 50% โอ้โห เพิ่งได้ครึ่งทางนะครับเอาจริงเราควรที่จะลองเปิด auto click ช่วยนะ ตอนดันก้อนหินคุณผู้ชม เราอาจจะไปได้ไกลกว่านี้นะ รอบนี้ลองใช้ auto click ช่วยด้วยคุณผู้ชม ตอนดันก้อนหินนะครับ ไป ลองดู เฮ้ย ความเร็วเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ไหวหรือเปล่า เกิน 50% ไหม เป็นยังไง <laughs> เป็นยังไง
อย่ามาดันตูดฉันนะ
ดันแซงเลยนี่ ดันทับเลย เฮ้ย 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ สูงสุดอยู่ที่ 54% คุณผู้ชม ยังไม่ไหวนะครับ ค่าพลังเนี่ย ผมเดาว่าต้องใช้กล้ามเนื้อเนี่ยประมาณ 20,000 นะ ถึงจะดันไปจนถึงสูงสุดคุณผู้ชม เราคงต้องฟาร์มกันต่อ หรือไม่เราก็ต้องฟาร์มถ้วยรางวัลในการมาเปิดสัตว์เลี้ยงก่อนนะครับ เป็นเกมแนว simulator ที่ใช้เวลาในการฟาร์มยากตั้งแต่ด่านแรกเลยนะเนี่ย นี่แหละที่มาของคำว่าเข็นภูเขาขึ้นครกนะครับ
เฮ้ยเห็นเขาขึ้นภูเขาไม่ใช่หรอ <laughs> ไม่ใช่แมงกุจิเข็นขี้เหรอคุณ
มันเป็นแมงกุจีจำลองการเป็นแมงกุจี
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยคุณได้เพนกวิน
เพนกวิน
โคตรเจ๋งไหนดูซิว่ามันเพิ่มทีละเท่าไหร่
8%
ไหน
โดยเจ้าเพนกวินนะครับเป็นระดับ epic คุณผู้ชมแต่ว่าเป็นระดับ epic ของตู้ที่2คูณเนี่ยอยู่ที่5เยอะกว่าเต่าอีกอ่ะใส่แทนไปเลยแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตฟาร์มให้ครบ 20,000 กล้ามก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ค่อยมาดันทีเดียวเลยดูซิว่ารอบนี้เนี่ยจะดันไปจนถึงข้างบนสุดหรือเปล่านะครับ หลังจากก่อนหน้านี้ใช้เวลาในการฟาร์มเล่นกันมาตั้งนานเพิ่งมาสังเกตว่าเราสามารถซื้อดัมเบลเพิ่มได้ที่ร้านค้านะครับโดยเราจะใช้เป็นค่ากล้ามเนื้อเนี่ยในการซื้อผมจะซื้อเป็นเจ้าตัวนี้มา <laughs> เสียเวลาเล่นกันมาตั้งนานเห็นไหมพอซื้อดัมเบลใหม่เนี่ยบวกเพิ่มทีละ190เลยนะแล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับผมได้กด rebirth ไปด้วยโดยการ rebirth เนี่ยจะใช้เป็นถ้วยรางวัลนะครับในการ rebirth 1ครั้งการ rebirth ใหม่ก็จะทำให้เราการคลิก1ครั้งเนี่ยเราได้ค่ากล้ามเนื้อที่เพิ่มมากขึ้นนะครับอย่างตอนนี้บวกเพิ่มมาทีละเกือบ200และก่อนหน้านี้ก็คือบวกเพิ่มทีละ70-80อยู่ตั้งนานเสียเวลาทำไมเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราดูนี่ดัมเบลอันต่อไปนะครับ บวกเพิ่มทีละ8เฮ้ย ตอนนี้การคลิก1ครั้งของเรานะครับ บวกเพิ่มทีละ300เลยนะ เสียเวลาอยู่ตั้งนาน <laughs> ให้ตายเหอะ จะครบ 20,000 แล้ว เดี๋ยวผมเก็บให้ครบ 20,000 แล้วก็ซื้อดัมเบลอันสุดท้ายไปเลยแล้วกันนะครับ จะได้แบบฟาร์มได้เร็วๆ 20,000 อันสุดท้าย บวกเพิ่มทีละ 458 นะครับ กล้ามเนื้อของเราตอนนี้อยู่ที่ 23,000 แล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวเราลองดันก้อนหินกันอีกสักรอบหนึ่ง ผมคิดว่ารอบนี้น่าจะถึงจุดสูงสุดแล้วนะ เฮ้ย ไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่า ใช้บวกควบคู่กับ auto click ด้วยนะครับ 20% 30% แล้วนะครับ ยังไหวอยู่ ยังได้เรื่อยๆ 50% ครึ่งทางแล้ว ไหวไหม 60 60 70 แล้วนะครับ เฮ้ย เอ้า ทำไมคุณมาอยู่ข้างบนนี้
ฉันกำลังจะบอกคุณเลยว่าฉันดันขึ้นมาถึงแล้วฉันลงไปข้างล่างไม่ได้แล้วว่า
ทำไมคุณไม่จะถึงแล้ว
<laughs> ฉันเคย
สุด อยู่แค่ 97% เกือบจะถึงอยู่แล้วนะครับ อีกนิดเดียวเอง แล้วทำไมแล้วประเด็นคือ
<laughs>
ทำไมคุณขึ้นไปอยู่ข้างบนนั้นก่อนแล้ววะ
ฉันฟุกขึ้นมาได้แล้วฉันก็ลงไม่ได้
100โอ้โห ในที่สุดก็ผ่านด่านแรกสักที <laughs> หลังจากวนเวียนเล่นอยู่ตั้งนานเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ในโซนที่2เนี่ย อันนี้คืออะไร วัตถุศักดิ์สิทธิ์คืออะไรเอ่ย ใช้เพชรในการเปิดนะครับ โอกาสหายากสุดคือน้ำตาเทพธิดา ผมมีเพชรอยู่3เม็ดเดี๋ยวลองดูนะครับ คืออะไรอ่ะ หอกโพไซดอน กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย เฮ้ย 24% เหรอ ลองสุ่มอีกสักรอบนึงนะครับ ถ้วยรางวัล อันไหนดีกว่ากัน หอกดีกว่านะเมื่อกี้ รอบนี้ได้รองเท้า โอ้โห หนักสุดเลยคุณผู้ชม รองเท้า อ๋อ วัตถุศักดิ์สิทธิ์นะครับ เราสามารถเอามาใส่ได้ในตัวละครของเรา อย่างอันนี้3ง่าม อ๋อ ใส่ได้หมดเลยเหรอ เออ ดี ทำให้พลังงานบวก5 อันนี้บวก5 ชนะบวก5นะครับ แล้วก็รองเท้าบวกความเร็ว2 โอเค โชคดีสุ่มมาได้ครบทั้ง3อันเลย ไหนมาลองดันก้อนหินในโซนนี้ โอ้โห โซนก้อนหินในโซนนี้ค่อนข้างหนักนะครับ ดันไปไม่ถึง 4% น่ะ ดูดิ 3% 3.8% นะครับ ก็ดันไม่ไหวแล้ว แสดงว่าต้องใช้แรงในการดันแบบเยอะมากนะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงในโซนนี้นะครับ ฟองที่ต่ำที่สุดใช้อยู่ที่ 2,000 ถ้วยรางวัลเลยเหรอ โอเค ลองเปิดสักฟองดูแล้วกัน เฮ้ย ตัวอะไรมาเนี่ย มังกรเพลิงคุณผู้ชม เฮ้ย 31% ก็โอเคไม่แย่นะครับแล้วก็เดี๋ยวผม rebirth นิดนึง rebirth ใช้500แล้วก็ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้การคลิก1ครั้งเนี่ยจะบวกเพิ่มแรงมาอยู่ที่912นะทำให้เราฟาร์มได้เร็วพอสมควรคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวขออนุญาตฟาร์มกล้ามเนื้อก่อนแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ค่ากล้ามเนื้อของเราอยู่ที่ 500,000 แล้วนะครับเราสามารถซื้อดัมเบลอันถัดไปได้และ เป็นนี่ปลดล็อกเมื่อต่อเมื่อพลังของเราถึง 500,000 นะครับตอนนี้การคลิก1ครั้งของเราอยู่ที่ 3,000 กว่าคุณผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองดันก้อนหินกันหน่อยดีกว่า จะไหวหรือเปล่า 500,000 พลังนะครับ 10% ละ โอ้โหได้แค่ 10% เองอ่ะคุณผู้ชม 500,000 ด่านนี้คงต้องใช้พลังกล้ามเนื้อเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ดูดิไปได้แค่นิดเดียวเองนะน่าจะใช้พลังเนี่ยหลายล้านเลยนะครับกว่าจะดันไปถึง สูงสุดได้
1 hour later.
ในตอนนี้นะครับค่าพลังกล้ามเนื้อของผมเนี่ยอยู่ที่6ล้านแล้วนะคุณผู้ชมแล้วก็ดัมเบลที่ใช้นะครับบวก90เป็นดัมเบลรองอันสุดท้ายแล้วนะ โดยดัมเบลอันถัดไปเนี่ยเป็นดัมเบลระดับเทพนิยายนะครับต้องใช้พลังกล้ามเนื้อในการปลดล็อกเนี่ยถึง15ล้านเลยคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวเรามาลองดันเจ้าก้อนหินก้อนนี้กันดูหน่อยดีกว่าว่าเราจะไปได้กี่เปอร์เซ็นต์คุณผู้ชม เพราะว่า ด่านนี้เนี่ยก้อนหินมันค่อนข้างหนักมากเลยนะครับ 15% 20% แล้ว เฮ้ย 30% ยังได้อยู่คุณผู้ชม 40% ครับ ครึ่งทางไหม 50% แล้ว โอ้โห 54% คุณผู้ชม ขนาดนี่คือพลัง6ล้านแล้วนะ ยังได้แค่ 50% นะครับ ยังไปไม่ถึงคุณผู้ชม ผมว่านะในการไปจนถึงจุดสูงสุดเนี่ยต้องใช้ค่าพลังเนี่ยอย่างน้อยประมาณ 10-15 ล้านแน่เลยนะครับถึงจะไปถึงได้ซึ่งใช้เวลาในการฟาร์มเนี่ยนานมากๆแต่ว่าการดันก้อนหินครั้งหนึ่งเนี่ยก็ทำให้เราได้เป็นเจ้าถ้วยรางวัลมาครั้งละ 6,000 เลยนะคุณผู้ชมก็ทำให้เราฟาร์มถ้วยรางวัลไปเปิดไข่ได้ด้วย โอเคเดี๋ยวฟาร์มถ้วยรางวัลกันยาวๆแล้วก็เดี๋ยวไปเปิดไข่กันหน่อยดีกว่า การคลิก1ครั้งของเราจะได้เพิ่มตัวคูณมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ มา รอบนี้แหละคุณผู้ชมผมฟาร์มมาและ25ล้าน กล้ามเนื้อนะครับมาดูกันว่ารอบนี้เราจะดันขึ้นไปถึงยอดสุดของ ทางเนินนี้หรือเปล่า ไป เปิด auto click ช่วยด้วยนะครับ จะได้คลิกได้เร็วๆคุณผู้ชม 20% แล้ว ความเร็ว 1.5 นะครับ ตอนนี้แรงเรายังเหลือเยอะอยู่20ล้าน เฮ้ยเกินครึ่งทางแล้วนะครับ
เฮ้ย
70ล้านแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง90ล้าน
เฮ้ย เฮ้
เอ้ย
ย
ในที่สุดก็ขึ้นมาถึงคุณผู้ชมใช้เวลาในการฟาร์มเนี่ยด่านที่แล้วกับด่านแรกเนี่ยนานมากๆนะครับตอนนี้ก็คือเล่นมาเป็นชั่วโมงและในคลิปวิดีโอเนี่ยเห็นแค่10 นาทีหรือว่าไม่ถึง10 นาทีนะครับแต่ว่าเวลาในการใช้ฟาร์มจริงๆเนี่ยมันนานมากๆในโซนนี้เหมือนจะเป็นโซนเกี่ยวกับเทพหรือว่าอะไรประมาณนั้นใช่ไหม เดี๋ยวขอมาดูดัมเบลหน่อยละกันร้านค้าดัมเบลนะครับเริ่มต้นก็มาถึง50 ล้านเลยเหรออ่ะปลดล็อกนี้ไปนะครับ ราคาศูนย์ อันต่อไป50 ล้านคุณผู้ชมโหเยอะมากแค่25 ล้านนี่ก็ใช้เวลาในการฟาร์มนานมากนะแล้วก็อันนี้เป็นวัตถุศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะครับเหมือนกับข้างล่างแต่ว่าผมก็ยังไม่รู้นะว่าเราต้องหาเพชรมาจากไหน แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องวิวัฒนาการสัตว์เลี้ยงเหรอ อ๋อเดี๋ยวนะ ต้องใช้เพชรด้วยนะครับเหมือนเป็นการอันนี้หรือเปล่า enchant ใช่ไหม enchant ความสามารถของตัวละครหรือเปล่านะครับ อันนี้อะไรทำความสะอาด คืออะไรไม่เข้าใจ <laughs> ไม่รู้ ก่อนจะจบคลิปวิดีโอนะครับเดี๋ยวเรามาลองดันเจ้าลูกตุ้มทองนี่กันหน่อยดีกว่า ก้อนหินทองสิ เป็นไงโอ้
โอ้ยเร็วมาก
นี่ขนาด25 ล้านนะเนี่ย ไปได้ไม่ถึง 2% คุณผู้ชม โอเคครับสำหรับ Roblox เซิร์ฟดันหิน Simulator คุณผู้ชมเข็นครกขึ้นภูเขาก็มีประมาณนี้ครับเซิร์ฟนี้ก็เล่นเพลินดีนะแต่ว่าใช้เวลาในการฟาร์มเนี่ยนานไปหน่อยคุณผู้ชมและเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ